สวัสดีครับพี่น้องป้องไป มาทนงค์ channel พบปะกับพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวกับกระตันพี่น้องกระตันมื้อนี้ได้กระตันฝนตกแห้งพี่น้องเมื่อคืนนี่ โอ้ยคักพุ่นน่ะแม่ไข่ พี่น้องเอ้ยแม่ไข่มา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  บ่ได้พบปะพี่น้องหลายมื้อหลายเว้นเนาะพี่น้อง โอ้แซ่บจับบัด มิตรภารกิจต้องไป นู่นนี่นั่น ก็บ่ใครได้พบปะพี่น้อง บักลาไปเอาจานมาพอว่าง ลูกว่างกลางเลยลูก ใส่ลูกใส่หลานเด้อพี่น้องมามามา ไข่เต็มท้องพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้พบปะพี่น้องคือกับวันที่ ยี่สิบสาม อาทิตย์ยี่สิบสามเนาะพี่น้อง เมื่อคืนเนี่ยฝนตกแห้ง โอ้ยป่านฟ้าหัว แต่เมื่อวานก็ฮ้อนเหยียบเสียวชีวิตบ่รอดเอาหลายพี่น้อง โอ้ย พอดีฝนตกมา คลายร้อนได้แน่จังหน่อย เขาจะเอามา เอาอึ่งบักแทดหรือกระตันมาขายให้ สุดยอดเนาะพี่น้องเลย อืม แม่ไข่มือ คืออยากมาด่วนเลยพี่น้องเขาก็ได้กิน
แม่น
เขาจะ ตะกี้ตะวันอึ่งบักแทดเนาะ เอิ้นอึ่งบักแทดอึ่งบักแดง มาเฉียนนี่บางคนก็เอิ้นกระตันบางคนก็ ก็ว่ากันไป ภาษาไผภาษามันพี่น้อง
ร่างเรา
โอ้ ไข่พี่น้องไข่ ช้อนสองใบสดพร้อมกันเลย โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องกับจุแจ่วบัด ของก็ได้กินเราพี่น้องรอบรอบก้อนนึง ว่าท่านเขาเจ้า ห้องสองรอบเนี่ย นาดำคำเทียดพี่น้องแดงบัดเพราะว่าผมไปลุยงาน คนต้นยางลง อืม แดดเผาบ้านเนี่ย ทั้งร้อนทั้ง แดดพี่น้องเลย ทั้งอากาศก็ร้อน หน้าแดงเพราะปัญญังรถ ที่เราคนงานพี่น้องคนงาน สองอาทิตย์จะไปลุยงานพี่น้อง เพราะว่าฝนก็ หยุดไปประมาณนี้ บ้านในฝนตกมาสิย่างหน้าไปปลูกต่อพี่น้องบ้านนี้ เพราะว่า ก็เสียดายเนาะพี่น้องเพราะว่าต้นยางมันก็เบิดสภาพเจ้าของเก่าเขาเจ้าฉีดมุนเอเล่ ผ่านพ้นที่มาล่อ ให้ต้นยางฟื้น นี่ก็สิใช้เวลาหลายปีพอสมควร ก็เลยตัดสินใจตัด เอาย่างหน้ามาปลูกทดแทน ก็เลยเลยเฮ็ดเวียกต่อเนื่องกันสองอาทิตย์ จักฮ้อนจักเอาพี่น้องเอ้ย ปรับปรุงทั้งที่เอาหินลง ก็ว่างเว้นการพบปะพี่น้อง ก็หลายมือเติบนะพี่น้อง เริ่มสิเบาบางแล้ว กระตันล้วนๆพี่น้อง ถุงละเครื่องโล ห้าสิบบาท มานั่ง ต้มอยู่เนี่ย <laughs> ต้มอยู่เนี่ย
ต้มกระตันเต็ม
ต้มกระตันเต็มสะเลยมากินสักวัน <laughs> มากินน้ำกันสักวัน <laughs> บ้า บ้า ซื้อน้ำบักอีหยังปีซ่าหรือบักหยัง มาขายแต่เช้าๆ
ไม่อยู่บ้านไม่อยู่บนบ่
อืมนวรัต
เรื่องสิ
อึ่งก็เจ้ามาขายอึ่งพี่น้อง ว่าสิผมก็ต้มอึ่งต้มกระตันคือกัน <laughs> เพราะว่าฝนแห้งเมื่อคืนเนี่ย
กระตันอึ้งไม่ละ อึ้งอยู่หลังบ้านแดงเลยสวัสดีพี่น้อง ไม่เรียกไม่หลายเลยเรียกไปเรียกอีเลยไม่พอเป็นแค่แกงไม่ ยายอึ้งก็ถือมาเท่าทุกปีทุกปี
โอ้แซ่บหลาย
แกงทำไมแล้วเบาอึ้งเหนือไทยแค่นี้
พ่อค้า แม่ค้าหลายช่วงนี้ ก็ยังก็ได้ขายเลยซื้อเบิ้ลเนาะพี่น้อง ตามยุคตามสมัยมัน พี่น้องใคร อืม
แปดนาที อยากจะบอกคือแต่ผมไม่ทำมาทำไมผมไม่ เออไม่อยากน้องคืออะไร อยากจะเด็กคุณเด็ก คือมันเป็นคนไม่ตาที่อยู่บนคอ เนี่ย ไม่ไปนะ น้องไปนั่งแม่ไปว่าอะไร เนี่ย ไปน้ำเขาอะไร ที่ไปกู ยัง
ต้มใส่ใบขามอ่อนพี่น้องใส่ สมปล่อยโอ้ยถือกันหลาย แล้วยืนซ้องขาบคุณพี่น้อง ว้าว สมัยตะกี้มันสิมีเขียดน้อย เขาเจ้าเอิ้นเขียดบักแอเนาะพี่น้อง แล้วก็มีเขียดขาค่ำ ขาสีเหลืองๆ ขาเคลื่อน อ๋อ สิลาพี่ลาน้องก่อน บ้านใกล้ทาง พี่น้องเอ้ยจักอันไหนเป็นอะไร เดี๋ยวก็เสียงรถ วัยรุ่นนะเดี๋ยวก็หมากัดกัน โอ้ยเนี่ยเจ้า ปากมันคือบ่ อืมพี่น้องไข่ อืม ตามไรแค่เด้อพี่น้องแซ่บหลาย ไม่ใช่กินกับกิน อ๋อลาพี่ลาน้อง สวัสดีครับ